สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ วันนี้วาก็จะมารีวิวค่ะ เป็นเซรั่มนะคะจากเซเว่นอีเลฟเว่นอีกแล้วนะคะ ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ เป็นของไทยนี่เองเลยนะคะ ได้แก่ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเรียกว่านี่เลยนะคะ เป็นเซรั่มนะคะ ทาฝ้าลำไยของภายใต้แบรนด์จุฬาเฮิร์บนะคะ นิดนึงนะคะ อันนี้คือทำจากนี่เลยค่ะ ผสมในส่วนของ ลำไยนะคะ เป็นส่วนผสมหลักนะคะของแบรนด์ตัวนี้เลยนะคะ แล้วเขาเคลมมาว่าอันนี้เนี่ยใช้แล้วนะคะ มันจะไม่กัดหน้าไม่แสบผิวด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แสบหน้าคือมันจะอ่อนโยนมากเลยนะคะ อันนี้วาลองใช้มาแล้วประมาณ 1 สัปดาห์ 1 อาทิตย์นะคะ ก็รู้สึกว่าโอเค ใช้แล้วไม่แสบหน้านะคะ แล้วก็ไม่แพ้ไม่เป็นอะไรเลย คือมันจะอ่อนโยนด้วยนะคะ และเขาเคลมมาว่าตัวนี้นะคะช่วยให้ฝ้านะคะกระดูจางลงแล้วก็ผิวชุ่มชื่นเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็สีผิวกระจ่างใสแบบสม่ำเสมอด้วย แล้วก็มีความชุ่มชื้นเรียบเนียนเล่านิดนึงก่อนนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ย ก็ไม่กล้าทาหน้านะ เพราะว่ากลัวว่าถ้าทาไปแล้วอ่ะเฮ้ยมันจะแสบผิวมันจะแบบแพ้หรือเปล่า เพราะว่าขึ้นชื่อว่าพวกครีมหรือเซรั่มที่เกี่ยวกับฝ้าเนี่ยมันกลัวจะกัดผิวใช่ไหมคะ แต่ว่าลองใช้ตัวนี้นะคะ มันไม่กัดผิวแล้วก็ไม่แสบหน้าด้วย มันอ่อนโยนนะคะ แล้วก็ลองใช้แล้วผิวมีความชุ่มชื่นนะคะ รู้สึกว่า1อาทิตย์เนี่ย ไอตัวกระเนี่ยนะคะที่เคยเป็นเนี่ยตรงนี้นะคะ มันจะมีความจางลงด้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยกระที่เคยเป็นตัวนี้ของวานะคะ มันจะดูจางลงนะคะ สีผิวที่เข้มของกระมันก็จางลงเหมือนกันประมาณนี้ด้วยนะคะ อันนี้นะคะซื้อตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขามีหมดนะคะ ในราคา 49 บาท ราคาไม่แรงอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ปริมาณที่เขาให้มานะคะ อยู่ที่ปริมาณสุทธิ 8 มิลลิกรัมนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ มีเลขที่จดแจ้งบอกการผลิตอะไรวันเดือนปีคือมีหมดเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ ส่วนผสมที่บอกไปคือจะเป็นลำไยหลักแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเลมอนนะคะ แล้วก็มียีสต์นะคะ น้ำผึ้งแล้วก็มีส่วนของ AHA จากกรดผลไม้คืออ่อนโยนนะคะ อันนี้ไม่แรงไม่แสบผิวแน่นอน คือวาลองใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู texture โอ้หล่น <laughs> จะมาดูส่วนผสมของน้องเขากันเดี๋ยวดูของ texture เขากันว่าสีอะไรเป็นยังไงนะจ๊ะ โอเค คือใช้แล้วมันจะใสๆนะคะ แล้วข้างในมันจะเป็นเหมือนเม็ดบีดเล็กๆโอเค มาดูกันนะจ๊ะ นี่ ใสๆแบบนี้นะคะ คือข้างในไม่แน่ว่าเห็นหรือเปล่าจะเป็นเม็ดบีด เรียงเลยนิดๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะบอกว่าทาไปแล้วเห็นไหมคะเขาจะไม่เหลวเปลวนะ เกลี่ยง่าย ซึมง่ายนะคะ นี่ซึมซาบไวด้วยเกลี่ยง่าย แล้วมันจะมีความหอมๆอ่อนๆ เหมือนแบบลำไยนิดๆอะไรประมาณนี้ ให้เราแบบ fruity อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ หอมมันอ่อนด้วยนะคะ ยังไงแล้วนะคะ ลองหาใช้แล้วก็ซื้อตามกันดูนะคะว่าน่าจะโอเคไม่ผิดหวังนะคะอันนี้คือใช้แล้ว1อาทิตย์รู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยนะคะแล้วไงลองหาซื้อกันดูแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงแล้วถ้าคลิปหน้ามีอะไรรีวิวใหม่ก็คือจะบอกมาอีกทีแล้วกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ